Hi Good afternoon สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอยู่กับช่องน้องใบเฟิร์น Channel วันนี้นะคะ เราก็จะมา ร้านเราจะมาร้านอาหาร Sleep เมียวเมียวก็คือ Sleep Cat นะคะ เป็นคาเฟ่แบบมีอาหารให้เรากินด้วยค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยเลยนะคะ มีรูปปั้นมีรูปแมวด้วยนะคะก็มีรูปแมวมีรูปงูด้วย
อ๋อ อ้าวบรรยากาศในร้านนะคะ อันนี้คือร้าน Sleep Cat
เดี๋ยวเราพาไปดูสระว่ายน้ำแมว
อ่ะมาดูมาดูมาดูไป
สระเล็กของแมวเหรอ
อะไรคะ เปิดเมนูค่ะ
พิซซ่าลาวา
สั่งพิซซ่าลาวาใช่ไหมคะ โอเค
โอ้
อ่า ชุดเด็กมาแล้วจานเด็ก <laughs>
เอามีหนึ่งอันให้หนู
อันนี้เนาะเราสั่งพิซซ่าลาวานะคะ
มาแล้วนะคะหนูสั่งน้ำส้มคุณแม่สั่งชาเขียวค่ะ
น้ำส้มอร่อยไหมคะ ชิมดูสิ เป็นไงคะ โอเค น้ำส้มอร่อย
มีเนื้อ มีเนื้อส้มด้วยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวรออะไรคะ เดี๋ยวเรารอพิซซ่าก่อนนะก่อนใช่ไหม
อุ้ยแมวน่ารักค่ะ เป็นที่ใส่ค่ะ ใส่ซอส แม่กินกับซอสใช่ไหม
อืม ใช่อ่ะเดี๋ยวรอพิซซ่านะคะ วันนี้เราตั้งใจมากินพิซซ่าชีสใช่ไหมคะ
ค่ะ
รอดูนะว่าชีสจะเยอะแค่ไหน ใช่ไหม
ค่ะ เราเคยกินมาแล้วนะคะ เราเคยกินมาหลายครั้งแล้วพิซซ่า แต่ยังไม่ หนึ่งครั้งนะคะ เคยแบบกินแบบพิซซ่าลาวา ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่สองที่กินชีสลาวา
จะชิมชาเขียวนะคะ ว่าอร่อยไหม อืม โอเคนะคะ
ฝีมือฝีมือของหนูเหมือนฝีมือของหนูเลยเหรอคะ
ใช่ อร่อยเหมือนฝีฝีมือหนูทำให้คุณแม่ที่บ้านเลย อร่อยมาก สุดยอดค่ะ ชาเขียวอร่อยนะคะ confirm ค่ะ โอเค มา
ลูกแมว
อืม ตอนนี้พิซซ่าก็มาแล้ว ว้าว เห็นไหมเห็นไหม <laughs> เฟิร์นไปดูสิ ดูสิ ว้าว ดูสิ น่าทานมากเลย
นี่จ้า
<laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อน
หนูเอาผง
โอ้โห เฟิร์นราดชีสแล้วชีสแล้ว โอ้โห ชีสยืดเลย พิซซ่าชีสลาวา โอ้ โอ้มีแต่ชีสนะคะ <laughs>
โอ้ โอ้ โอ
เห็นไหม
้
โอ้ น่าทานไหม
อ้า อ้า
ยังไม่ได้ทาน <laughs> โอ้ชีสเยอะมากเลย
โอ้
ดูสิ เออ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขายกลงมาให้ อ๋อ มันต้องนี่ก่อน
อ้า
ขยับออกมา ขยับออกมา
โอ้ไฟไฟ
ใช่ โอ้ มันต้องรนไฟก่อน เห็นไหม อืม
โอ้
เห็นไหม โอ้โห
ว้าว
เป็นไง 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 ฮะ
น่ารักมาก
น่าทานเหรอ อ๋อ เห็นแล้วอยากแล้ว <laughs> อืม โอเค
ข้ากันเพื่อ
อันนี้อะไรคะ
อ๋อออริกาโน่ครับ
เป็นเขียวๆอะเหรอ
ครับผม
อันนี้ไม่เอา
ไม่เอานะครับ
<laughs> อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นพาเมซานครับชีส
อ่ะชีสราดเอาชีสอยู่
ผมชอบชีส
เออโอเค โรยชีสก่อน เห็นไหม อ่า เสร็จแล้ว
ครับขออนุญาตเสิร์ฟค้รับ
โอ ขอบคุณค่ะ โอ้
น่ากินมาก
ไปตักเลย โอ้โห ชีส โอ้ย เอา เอาไป แปว เอามานี่ จะตักให้ เอากิน กิน กินบนถาดเลยค่ะ กินบนถาดเลย โอ้โห ดูซิ ดูซิ สุดยอดเลย อุ้ย
แม่ตักให้หน่อย
ดี
ตักให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวตักให้ค่ะ โอ้โห ดูนะคะ ดู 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 โอ้โห
โอ้โห โอ้ย
ชีสแบบอย่างยืดเลย
เดี๋ยวหนูกัดให้ไหม
ลองสิ โอ้ โอ้โห เป็นไงบ้างคะ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ รสชาติ รสชาติเป็นไง พูดไม่ออกเลย ทำไมพูดไม่ออก มันอร่อยหรือว่าอะไร
ยังไม่ได้กัด
<laughs> เป็นไง
เอาปากมาเป่าอักขระไม่ได้
อ๋อเอาบอกรสชาติให้ฟังหน่อย เป็นยังไงบ้าง
มันแบบ เค็มๆนิดนึงอ่ะแบบ อร่อยมาก มากเลยค่ะลองทานดูนะคะอืมอร่อยมาก
โอเค พิซซ่าเดี๋ยวขอแม่ทานด้วยนะคะ โอ้ จะกินหมดไหมคะเนี่ย เฟิร์น
หืม
โอ้โห
ว้าวพระเจ้าจอร์จมันยกมาก
ดูสิดูสิดูชีสดิดูชีสโอ้โห
ดู
ขอชิมกันนะคะ ชิมกันก่อนอ๋อ
ค่ะ
อืม อืมอร่อยอร่อย
ดูบรรยากาศนะคะ
โอ้โห ดูสิดูสิ ดูชีสดิ
อืมดู
อืม อืม
ของแม่ลืมขัดอะไรเปล่าคะ ซอสไง
ลืมใส่ซอสแต่ก็อร่อย อืม ซอสหน่อยนึงเนาะ
ค่ะ แต่หนูไม่ชอบอะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ